เคาะเปิดเรียนทั่วประเทศ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ แต่สมุทรสาครปิดต่อ กทมปริมณฑลไม่เกินห้องละ ยี่สิบห้า คน กระทรวงศึกษาธิการ ไฟเขียวกลับมาเปิดเรียนตามปกติในวันจันทร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ ทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการระบุว่าได้มีการพิจารณาอนุมัติออกมาจากทางคณะกรรมการเฉพาะกิจของสบคแล้วว่าจะจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนในสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการให้ดำเนินการในสามแนวทางแบ่งแยกตามพื้นที่โดยทุกแนวทางต้องปฏิบัติตามมาตรการการรักษาความปลอดภัยตามหลักของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดสำหรับสามแนวทางนั้นก็คือ หนึ่ง จังหวัดสมุทรสาครที่ยังมีการแพร่ระบาดในวงกว้างและถือเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดคงยังต้องปิดโรงเรียนและใช้การเรียนการสอนตามแนวทางที่กระทรวงกำหนดไว้ สอง พื้นที่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคือนนทบุรี สมุทรปราการ นครปฐมและปทุมธานีให้โรงเรียนเปิดได้แต่ต้องจำกัดจำนวนนักเรียนไม่เกิน ยี่สิบห้า คนต่อชั้นหรือให้สลับวันเรียน สาม พื้นที่จังหวัดอื่นๆนอกเหนือจากสมุทรสาคร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลให้เปิดโรงเรียนได้ตามปกติ